สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง จัดโครงการปลูกต้นไม้เพื่อเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันพุธที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในโครงการปลูกต้นไม้เพื่อเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ณ บริเวณโรงเรียนชุมชนวัดวิเศษชัยชาญ และคันดินริมแม่น้ำคลองขุน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง นายเพชรรัตน์ นิ่มพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง กล่าวว่า เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษาพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ทุกภาคส่วนได้จัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน ในครั้งนี้ โรงเรียนชุมชนวัดวิเศษชัยชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง และชุมชนใกล้เคียง ได้จัดโครงการการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ยืนต้น และปลูกหญ้าแฝก เพื่อรักษาสมดุลของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หลังจากปีที่ผ่านมาชาวจังหวัดอ่างทอง และประชาชนในหลายพื้นที่ต้องประสบปัญหาภัยธรรมชาติ อุทกภัย การให้นักเรียนตระหนักถึงภัยและการทำลายของธรรมชาติ และไม่รักษาสิ่งแวดล้อม การไม่รู้จักอนุรักษ์ธรรมชาติ เป็นสิ่งจำเป็นที่โรงเรียนจะต้องให้ความรู้นักเรียนให้เกิดการปฏิบัติอย่างถูกต้อง ต่อเนื่องจนเป็นวิถีชีวิตและในครั้งนี้นักเรียนได้เรียนรู้ได้เริ่มการปลูกต้นไม้ยืนต้นที่เหมาะสมกับท้องถิ่น ได้เรียนรู้พืชพันธุ์ไม้ท้องถิ่นที่ใช้รับประทานเป็นอาหาร ได้รับความร่มรื่นเป็นแหล่งเรียนรู้ และที่สำคัญ หญ้าแฝกซึ่งเป็นต้นไม้เล็กๆที่มีความมหัศจรรย์และมีคุณประโยชน์มากมาย ช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน และอนุรักษ์ความชุ่มชื้นใต้ดิน ด้วยระบบรากลึกแผ่กระจายลงไปในดินตรงๆเป็นแผงเหมือนกับกำแพงชะลอความเร็วของน้ำที่ไหลผ่านหน้าดิน และช่วยเติมความชุ่มชื้นของดินไว้ หญ้าแฝกจึงเหมือนกำแพงที่มีชีวิต